ปากนะคะ เติมปากค่ะ ปาก ทาลิป
ปากแดง
อ้าว เสร็จแล้วเหรอ หันมาให้ดูหน่อย
น้องตะวันปั่นยิ้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องคุณจะมาทำคลิปโดเรมอนที่เป็นทาสีโดเรมอน
เริ่มเลย
ก็จะ เป็นสีฟ้าอ่อน
สีฟ้าอ่อนๆเนาะ สีอะไรผสมกับสีอะไรคะ ได้สีฟ้า
ขาวแล้วก็น้ำเงินแล้วก็ คนๆค่ะ
ได้สีฟ้าเนาะ
ทำแล้วนะ
ทาเริ่มเลยค่ะ ระบายตรงหัวกลมๆก่อนนะคะ
หมดแล้วก็เติมใหม่
มา
ฟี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 
โอ้โดเรมอนตัวนี้ต้องสวยแน่ๆเลย หัวฟ้าๆนะ
จะบอกให้ ข้างหลัง
ข้างหน้าด้านหลัง โอ้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้องตะวันมีความตั้งใจในระดับ100เลยนะคะ
ก็จะเป็นศิลปะ
ศิลปะมากเลยค่ะ ตอนนี้โดเรมอนอาจจะไม่เหมือนโดเรมอนตัวอื่นนะคะ เพราะว่าน้องตะวันดีไซน์เองค่ะ สีแดงเติมตรงไหนหันหน้ามาให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้โห
สีเหลือง
สีเหลืองใส่ตรงไหนอะดูด้วยดิ สีเหลืองตรงไหนอะ
เขียว
เขียว
ตรง 1 2
3ว้าว ขอดูใกล้ขอดูใกล้ค่ะ โอ้ตาเขียวปัดเลยโกรธใครมาเนาะเลย
ดำ
ดำใส่ไหนอะ หน
หนวด
วด
แบบ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ด้วยความบรรจงนะเพื่อนๆ
มีปัญหา
ไม่มาหันมาให้ดูหน่อยค่ะ ว้าว
ปากหาย
น่ารักฝุดฝุด
ปากหาย
ปากหาย จะเติมปากให้นะมิวนะใจเย็นๆ
ใจเย็นๆอย่ารีบร้อน
เป็นขั้นตอนการเติมปาก
ปากก็เอาแบบนี้เหรออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดียนเอาแห้งแล้ว
เอาน้ำมาใส่นิดนึง
ปี
ปี
เห็นไหม
เห็น
แล้วก็
มองสีเขียวสวยเขียวรักโลกค่ะ
อ๋อ รักโลกเหรอครับผม
ว้าวโหสวยเลย สวยค่ะสวยสวยสวย หมุนค่ะหมุน คราวนี้โดเรมอนของน้องตะวันก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะว้าวโดเรมอนแบบ ส วยมากๆเลยค่ะ
โดเรมอนหันหน้ามาให้แล้ว
โดเรมอนหันหน้ามาหาพวกเราแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิมีหนวด3 4 6หนวด หนวดสวยๆถือลูกบอลแดงๆ ตาเขียวปัดเลย
เสร็จแล้ว
ว้าว สวยเลยเนาะโดเรมอนตะวันโอ้โห
ดู
สวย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 
รอให้มันแห้งก่อน
ค่ะรอให้มันแห้งก่อน
เอาไปเป็นเพื่อนเรามีเพื่อนสองอันนะ
นี่นะคะ
ถ้าเชียร์อยู่นู่น
โดเรมอนน้องตะวันก็เสร็จแล้ว
ไปล้างมือก่อนนะคะ และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง ของน้องกวนด้วยนะคะ บ๊ายบาย